เก็บเงินเอาไว้เที่ยวเส เก็บเงินเอาไว้เที่ยวเส กินง่ายอยู่ง่าย สบายสบาย สไตล์ สไตล์ Popklin เก็บเงินเอาไว้เที่ยวเสเยอะเยอะ เก็บเงินเอาไว้เที่ยวเสตืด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  กินง่ายอยู่ง่าย สบายสบาย สไตล์ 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 Popklin เก็บเงินเอาไว้เที่ยวเสโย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  เก็บเงินเอาไว้เที่ยวเสตืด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  กินง่ายอยู่ง่าย สบายสบาย สไตล์ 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 Popklin Popklin เก็บเงินเอาไว้เที่ยวเส เก็บเงินเอาไว้เที่ยวเส กินง่ายอยู่ง่าย สบายสบาย สไตล์ สไตล์ Popklin เก็บเงินเอาไว้เที่ยวเสเยอะเยอะ เก็บเงินเอาไว้เที่ยวเสตืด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  กินง่ายอยู่ง่าย สบายสบาย สไตล์ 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 Popklin เก็บเงินเอาไว้เที่ยวเสโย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  เก็บเงินเอาไว้เที่ยวเสตืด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  กินง่ายอยู่ง่าย สบายสบาย สไตล์ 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 Popklin Popklin เก็บเงินเอาไว้เที่ยวเส เก็บเงินเอาไว้เที่ยวเส กินง่ายอยู่ง่าย สบายสบาย สไตล์ สไตล์ Popklin เก็บเงินเอาไว้เที่ยวเสเยอะเยอะ เก็บเงินเอาไว้เที่ยวเสตืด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  กินง่ายอยู่ง่าย สบายสบาย สไตล์ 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 Popklin เก็บเงินเอาไว้เที่ยวเสโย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  เก็บเงินเอาไว้เที่ยวเสตืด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  กินง่ายอยู่ง่าย สบายสบาย สไตล์ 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 Popklin Popklin เก็บเงินเอาไว้เที่ยวเส เก็บเงินเอาไว้เที่ยวเส กินง่ายอยู่ง่าย สบายสบาย สไตล์ สไตล์ Popklin เก็บเงินเอาไว้เที่ยวเสเยอะเยอะ เก็บเงินเอาไว้เที่ยวเสตืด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  กินง่ายอยู่ง่าย สบายสบาย สไตล์ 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 Popklin เก็บเงินเอาไว้เที่ยวเสโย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  เก็บเงินเอาไว้เที่ยวเสตืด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  โอ้ย โอ้ย ชีวิต ชีวิตกูไม่ติดผู้ เพราะกูมีความคิด สมองกูมีรอยหยัก และกูยังห่วงใย สงสารพ่อแม่มึงบ้างก็มึงนั่งติดผู้ ติดผู้ น้องคะ น้องคะ เรียนให้จบก่อนดีไหม ถ้าคิดจะแลก ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ แล้วมึงจะให้กูทำยังไง ของก็ของของมัน หอยก็หอยของมัน มันใช่หอยของกูไหมล่ะ กูจะสอนยังไงล่ะ โทษสารเร่งโตในอาหาร พอเด็กมันแดกแล้วมันโตเกินวัย ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน ห้ามด่าว่าพ่อแม่ โคตรภูมิใจ ที่เกิดมาตัวเล็ก แล้ว สวย ดีกว่า เกิดมาสูง แต่ ขี้เหร่ เล็กแล้วไงอะ ใครสนใครแคร์ หนักหัวใครไม่ทราบ มีไรอะเปล่า มีไรอะเปล่า แล้วไง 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 โคตรภูมิใจ ที่เกิดมาตัวเล็ก แล้ว สวย ดีกว่าเกิดมาสูงแต่ขี้เหร่ เล็กแล้วไงอะ ใครสนใครแคร์ หนักหัวใครไม่ทราบ มีไรอะเปล่า มีไรอะเปล่า แล้วไง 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 โคตรภูมิใจ ที่เกิดมาตัวเล็ก แล้วสวย ดีกว่าเกิดมาสูงแต่ขี้เหร่ เล็กแล้วไงอะ ใครสนใครแคร์ หนักหัวใครไม่ทราบ มีไรอะเปล่า มีไรอะเปล่า แล้วไง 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 โคตรภูมิใจ ที่เกิดมาตัวเล็ก แล้วสวย ดีกว่าเกิดมาสูงแต่ขี้เหร่ เล็กแล้วไงอะ ใครสนใครแคร์ หนักหัวใครไม่ทราบ มีไรอะเปล่า มีไรอะเปล่า แล้วไง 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 โคตรภูมิใจ ที่เกิดมาตัวเล็ก แล้วสวย
ຂອบໃຈ ຂອບໃຈ.
ถ่ายกันก่อนได้ไหม ถือดีๆแล้ว ไปค้างที่นี่แหละ ไม่ไม่เห็นขาฉัน มันยาวมาก เข้ามาใกล้ๆหน่อย คะ พัดไปสุดๆเลยแล้วพัดกลับมา กลับมา พัดกลับมาที่ ตรงนี้เย็นอ่ะ เออจริงนะ ตรงนี้เย็น
เออก็
เออตรงนี้เย็นมากเลย
ร่มไม้มันนี่ไง
เอ้ยหยุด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  เธอไปไหนเธอไปไหน เธอไปไหน อ่า อย่าเยอะดิ เดี๋ยวเข้ามาอีกนิดนึงดิ เอายกกล้องขึ้นหน่อยเลย เอาตูดจ้ำเข้าตัวเอง เข้ามาหากัน เข้ามาดิ ตอนนี้นะคะข้าวมาแล้วนะคะ ข้าวตอนนี้หน่อย เออ ข้าวกะเพราทะเลนะคะ เราจะกินข้าวก่อนหรือเราจะไปถ่ายรูปต่อคะ เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะคะพักเบรกแป๊บนึงนะคะแต่น้ำเรายังไม่มาเลยอ่ะ